ภัยแล้งเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ปีเราได้ประสบการณ์ปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้ได้ประสบการณ์มาฝากกราบเรียนครับว่าทางราชการทุกหน่วยงานนะครับ ทางจังหวัดทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนนะครับ พยายามประสานงานกันแล้วก็ช่วยเหลือนะครับ ในอย่างวันนี้เป็นน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ ในกรณีเป็นน้ำอุปโภคบริโภคถ้าเดือดร้อนนะครับ เรามีแผนที่มอบภารกิจให้หน่วยงานที่มีรถน้ำที่จะต้องไปแจกจ่าย สนับสนุนการทำงานของ องค์การบริหารส่วนตำบลอยู่แล้วในการแจกจ่ายน้ำให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ ถ้าเดือดร้อนก็แจ้ง ผ่านอบตหรือให้อบตขอรับการสนับสนุนเพิ่มไปที่อำเภอเพื่อจะส่งไปจังหวัด เพื่อเราจะแจ้งไปหน่วยงานตามหน่วยงาน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งนะครับ ให้สนับสนุนรถ มานำน้ำอุปโภคบริโภคเข้ามาแจกจ่าย